ครับ
ครับ แปลงนี้เรากำลังจะทดลองเรื่องของ ส้มโอนะครับ ซึ่งส้มโอเนี่ยพออายุมากๆเราก็จะเห็นว่าพื้นที่ที่เป็นสันร่องเนี่ยมันเหมือนกับการเติมอาหารเราก็เติมแต่เคมีพอเติมแต่เคมีแล้วเนี่ยซึ่งโครงสร้างของดินเนี่ยก็เหมือนกับกระด้างแข็งเพราะนั้นเราก็เลย เห็นเจ้าของบอกว่าต้นก็เหมือนกับสภาพต้นก็ถามว่าได้ไหมก็พอได้นะครับแต่ว่าอยากให้มันแตกใบอ่อนอยากให้มันงามกว่านี้ให้ใบใหญ่กว่านี้ก็เลยมีแนวคิดว่าอยากให้ทางเจ้าของได้มีโอกาสทดลองเหมือนกับที่ผมไปทดลองเรื่องทุเรียนนะครับ สามต้นนี่นะครับก็เป็นการทดลองให้ให้ดูว่า ผลที่จะได้รับเนี่ยก็คืออันนี้เราก็จะให้เขาเติมลำเอาลำโรยสูตรเดียวกับทุเรียนเลยนะครับแล้วอินทรีย์วัตถุก็คือต้นใหญ่ขนาดนี้เราใส่ต้นละสองกระสอบ อันนี้ทดลองไว้สามต้นสามต้นก็หกกระสอบนะครับแล้วก็ใส่ลำแล้วก็ใส่ฟางแล้วก็รดน้ำ ทีนี้เราก็จะมาเก็บข้อมูลว่าประมาณ สิบ ยี่สิบวันนะครับเราให้เวลายี่สิบวันถึงหนึ่งเดือน จะดูว่าระหว่างที่ โรย ลำกับไม่โรยลำ อันไหน รากจะขึ้นดีกว่ากันแล้วก็ส่วนที่คุมดินอ่าอย่างเช่นในสวนนี่นะครับในสวนเนี่ย อันนี้เราไม่ได้คุมนะครับเราไม่ได้คุมเราได้แต่ใส่ปุ๋ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะเปรียบเทียบดูว่าถ้าจะให้เขาแตกใบอ่อนแล้วให้ใบใหญ่ขึ้นถ้าใบใหญ่ขึ้นเนี่ยการปรุงอาหารก็มากขึ้นเมื่อปรุงอาหารมากขึ้นคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นลำต้นไม่ว่าจะเป็นใบหรือว่าไปสู่ดอกสู่ลูกก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็เลยขออนุญาตเจ้าของสวนเขาได้เก็บข้อมูลเรื่องส้มโอนะครับส้มโอนครชัยศรีเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าในเมื่อเรา ทำเรื่องทุเรียนสำเร็จมาประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรื่องการรักษาโรคทุเรียนตอนนี้เราก็มาเห็นพี่น้องชาวสวนส้มโอก็อยากจะ พูดคุยกันแล้วก็ขอข้อมูลแล้วก็เพื่อต้องการ ดูแลแล้วก็รักษาเหมือนกับทุเรียน แต่ถ้าเกิดว่ารากมันขึ้น ถ้ารากมันขึ้นลอยเราก็จะมาเก็บข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่ากี่วันขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าขึ้นแล้วเนี่ย ใบจะแตกใบอ่อนใบจะโตกว่าปกติไหมนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราจะให้ ติดตามดูนะครับว่าเราจะให้ดูว่าลำต้นเป็นยังไง ลูกเป็นยังไงติดตามเลยนะครับผม ครับตอนนี้เรา ได้นำปุ๋ย มาให้กับชาวสวนส้มโอนะครับ ชาวสวนส้มโอเขตนครชัยศรี ตอนนี้พอมาดูข้อมูลแล้ว ก็ค่อนข้างไม่ต่างกับ เรื่องของ ทุเรียนเลยนะครับอันนี้คือต้นส้มโอที่เจ้าของบอกว่าอาการคือเริ่มป่วย ทีนี้ป่วยเนี่ยลักษณะก็คือลูกเนี่ยเขาจะเป็นผิวแบบนี้เลยนะครับ ราคาก็ตกไปครึ่งกว่าต้องปอกอย่างเดียวนะครับต้องปอกอย่างเดียวถ้าไม่ปอกนี่เป็นลูกแล้ววางขายไม่ได้เลยนะครับนี่ก็คือ ต้น ทีนี้ระหว่างลำต้นเนี่ยอาการนะครับก็คือใบเล็ก แล้วก็ คือผมก็ยังไม่ค่อยเก่งนะครับแล้วก็เขาบอกต้นเนี้ยป่วย ก็เลย แนะนำเรื่องการรักษาในเมื่อมันป่วยอาการเดียวกับต้นทุเรียนก็คือการเก็บลูกเสร็จแล้วเนี่ยต้นค่อนข้างจะโทรมหลักการของเขาเป็นอย่างนั้นแล้วใบก็จะเริ่มเหลืองแต่ไม่ได้ป่วยแบบตายแบบทุเรียนแต่อาการของเขาก็คือเหมือนกับการเก็บลูกเสร็จแล้วช็อก เพราะฉะนั้นผมก็เลยทดลองนะครับเมื่อคราวที่แล้วได้นำปุ๋ยมาส่งแล้วหนึ่งเที่ยวเขาไปใส่กับทุเรียนไอ้ต้นส้มโอที่ต้นเล็กๆที่ดูแล้วไม่ค่อยโอเคก็เลยอยากบำรุง เจ้าของบอกว่าตอนนี้ใบใหญ่มากนะครับใบโตใบใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยแนะนำว่าอยากให้เห็นต้นส้มโอที่เรา คนอยู่ในพื้นที่จะรู้ทันทีเลยว่ามันป่วยถ้ามันป่วยเลยอยากแนะนำให้พฤติกรรมในการรักษาให้ทำแบบเดียวกับทุเรียน นะครับ ให้ทำแบบทุเรียนเราก็เลยแนะนำนะครับเราก็เลยแนะนำก็เลยเอาปุ๋ยมาส่งด้วยนะครับเอาปุ๋ยมาส่งแล้วก็ให้เขาเเริ่ม ทดลองแบบทุเรียนเราก็เป้าหมายอยากช่วยเหลือชาวสวนทุเรียน นะครับชาวสวนทุเรียนเพราะฉะนั้น ในเมื่อเราเจอ สวนส้มที่มันใหญ่ สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือหนึ่งอาจจะเป็นเพราะต้นมันใหญ่แล้วต้นมันเหมือนกับ ระยะมันถี่พอต้นใหญ่แล้วแสงแทบจะไม่ลงมา ข้างล่างเลยนะครับเพราะฉะนั้น ลำต้นก็จะเป็นตะไคร้สีเขียวหรือว่าเฟิร์น เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ทำอยู่ปกติก็ใช้เคมีมาตลอดนะครับตอนนี้เจ้าของก็เลยคิดว่าการใช้เคมีมาระยะหนึ่งเนี่ยปัญหาคือเรื่องดินก็เลยอยากจะทดลองชีวภาพมาใส่ระบบรากให้รากมาลอยก็เลยกำลังคุยกันว่าถ้าเกิดว่ารากมาลอยเหมือนทุเรียนได้ผมเชื่อได้ว่าการสลัดใบหรือว่าการ เซลล์ของลำต้นน่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นตอนนี้เรากำลังเริ่มทดลองสวนส้มโอนะครับแถวนครชัยศรี กับถ้าเราดูต้นส้มโอตอนนี้นะครับ ถ้าเป็น ผมผมก็ว่าต้นใหญ่สวย แต่ว่าผลต่อการ ผลผลิตนะครับผลผลิตก็ค่อนข้างอัตราการเสี่ยงจะมีเยอะ ถามว่าเยอะได้ยังไง นะครับลองมาดูอันนี้ดูนะครับ นี่ก็คือเพี้ยไฟลงลูกนะครับเพี้ยไฟลงลูก ถึงแม้ว่าจะใช้สารเคมี ก็เอาไม่อยู่ก็เป็นอย่างนี้หมดนะครับเป็นอย่างนี้หมดเพราะฉะนั้น น่าจะเกิดจากการที่ต้นเริ่มอ่อนแอ เมื่ออ่อนแอแล้วอย่างที่ผมเคยพูดเสมอว่าถ้าตราบใดที่ต้นไม้อ่อนแอแมลงโรคก็จะรบกวนเหมือนกับมนุษย์เราที่สุขภาพไม่ดีอ่อนแอโรคภัยไข้เจ็บก็จะเข้ามา อันนี้เป็นเป็นสัจธรรมนะครับเป็นสัจธรรมเพราะฉะนั้นเรามองเห็นภาพชัดๆเลยว่าณวันนี้ ชาวสวนทำไมราคา ผลผลิตสูงแต่ถ้าเรามาดูการผลิตแล้วค่อนข้าง ต้นทุนสูงในเรื่องของการที่เจอทุเรียนป่วยแล้วก็รักษารักษาส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือ ต้องยอมเสีย ลูกที่ไม่ค่อยได้ ไม่ได้เกรด ก็จำเป็นต้องขายราคาต่ำหรือไม่ก็ถึงขนาดทิ้งกันเลยนะครับทิ้งกันเลย นี่ก็คือเรื่องของ ปัญหาเรื่องส้มโอนะครับ